สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผมจากช่อง
จากช่อง N
N
N N B
D N P B K
D N
P
สวัสดีครับพวกเรา N P K ผมเป็ดปูนครับ
สวัสดีครับพวกเรา N P K สวัสดีครับผมคุณข้าวเขา วันนี้ครับเราจะมาเตรียมม้าห้าโมงกันนะครับเพราะว่าม้าเยอะนะครับผม
ไปกันเลย
นี่นะครับ คนที่จะขี่ห้าโมงครับ วันเราเลยครับชื่ออะไรครับ
ชื่อไบร์ทครับ
พอดีว่าขี่สไตล์ไหนครับ
สไตล์คาวบอย
อ่านอ่านอะไรเหรอครับ
อ่านอังกฤษครับ
ครับผม มามาดูคนที่สองกันนะครับผม นี่ครับ ชื่ออะไรครับ
กิตตี้
ขี่สไตล์ไหนครับ
คาวบอย
Amazing! ขี่อะไรครับ
อังเอ้ยอ่านคาวบอย
นี่ครับ
มันต่างอะไรจากอ่านอังกฤษ ก็มันเป็นสไตล์ต้องเข้าใจ
โอเคนะครับ มามาตัวนี้ชื่อซินเดอเรลล่านะครับ วันนี้ก็จะมีสองคลาสนะครับ ก็คือขี่คาร์บอยกับขี่ทั่วไปนะครับผมเพราะว่ามันใกล้จะแข่งคาร์บอยแล้วครับ
ตอนนี้เรากำลังจะมาเลือกอ่านกันนะครับ อ่านสไตล์อังกฤษครับ ให้มาตัวนู้น ก่อนจะใส่อานนะครับ ต้องใส่นี่เขาเรียกว่าผ้ารองอานนะหรือ บางนี้เขาเรียกว่า fur ค่ะ มี fur สองแบบครับ fur แบบธรรมดากับแบบขนแกะครับ fur ขนแกะจะทำให้อานไม่เลื่อนครับ แพงกว่าด้วยฮะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปติดอานซินเดอเรลล่ากันนะครับ ตอนนี้เราก็จะยกอานขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็เราจะเปลี่ยนกลด้วยนะครับ เพราะว่าเอ่อวัยรุ่นขี่นะครับผม ตอนนี้ครับเราก็กำลังจะเปลี่ยนกลนะครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับผมกับมาซินล่า
ตอนนี้ผมกำลังจะเตะบังเหียนนะครับ บังเหียน ห่วงเดียว ธรรมดา บังเหียนนี่ก็ต้องพันนะครับ เพื่อไม่ให้เวลาบังเหียนหลุดมาจะได้ไม่เหยียบและไปคล้องขาลง
พอพี่ๆน้องๆขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะมายืนเฝ้ากันนะครับ แล้วก็ในคลาสห้า ห้าโมงนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นนักกีฬาขี่นะครับ แล้วก็จะขี่แนวคาร์บอยนะครับ เพราะว่าในอาทิตย์หน้าๆจะแข่งคาร์บอยแล้วนะครับผม นู่นครับ ก็จะเป็นอานคาร์บอยครับ แล้วก็ส่วนอานอังกฤษก็จะวงวงกลมครับ เพราะว่าไม่ให้เขาไม่ให้บังคนที่ซ้อมคาร์บอยครับ ก็จะฝึกวงกลมครับผม ตอนนี้นะครับน้องแม่ของเราก็ได้ทำ pattern แล้วนะครับผม มาที่ไบขี่นะครับ ก็คือบราวนี่นะครับผมทำกำลังทำ pattern สี่นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง spin อยู่ครับ
ตอนนี้พี่ข้าวกำลังเฝ้าสนามอยู่นะครับ เราว่างงานก็เลยต้องมาดูน้อง เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เออชื่ออะไรครับ
ปองคุณครับ
เออเมื่อกี้ขี่สไตล์ไหนครับ
คาร์บอย
มาชื่ออะไรครับ
น้ำหวานครับ
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่
อาบน้ำให้หมา
สนุกไหม
สนุกครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
เวลาเราว่างงานต้องไปรอรับม้านะครับ
Amazing!
ถามว่ารับมาชั้นไหน เออทุกคลาสเลยนะครับ ฟาร์มเราเปิดแปดโมงถึงหกโมงนะครับ
นี่นะครับก็จะเป็น
ตัวบักเอกเลย
ตอนสุดท้ายก่อนก่อนที่จะลงนะครับ เป็นคลาสสำหรับ jumping นะครับผมก็คือเป็นม้าที่พวกขี่อานอังกฤษนะครับผมก็จะมาขี่
มาแล้ว
jumping ครับผม
อืม
สำหรับใครที่อยากรู้ว่าเครื่องการกระโดดมีอะไร มีชื่อว่าอะไร มีมีมีกี่ประเภท มีอุปกรณ์อะไรบ้าง ควรควรตั้งยังไงนะครับ แล้วก็จะมีลิงก์ขึ้นให้นะครับ เป็นคลิปเก่าของเรานะครับผม เราควรที่จะปรับเครื่องกระโดดความความสูงของเครื่องกระโดดให้เหมาะสมกับผู้ขี่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้ก็จะเป็นนักกีฬานะครับ ก็จะโดดได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ นะครับ
เครื่องสูงขึ้นนะครับ เราต้องขยับกาโฟ ถ้าถามว่าช่วยอะไร ช่วยให้มากะได้ ตอนนี้เราก็จัมป์เสร็จแล้วนะครับ ความสูงของเครื่องนี้คือ เจ็ดสิบห้า เซนนะครับ ม้าพวกนี้ขี่เสร็จก็ได้ไปอาบน้ำพักผ่อน
และนี่แหละครับคลาสห้าโมง
ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
Run.